ในสสารที่เป็นธาตุ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมีตัวเดียวคือทองคำเอ้า พิงโกล่ะ สีแบบทองชมพูชมพู ดูแพงดูมีราคา ดูมีมูลค่านะฮะมันคืออะไรอ่ะเอ้าแล้วไอ้ทองสีขาวเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
W C G Diamond.
ใครไม่รู้เรื่องทองฟังทางนี้ งงไหม อะไรอ่ะทองเก้าสิบ ทอง สิบแปดเค ทองคำขาวแพลตินัมทองโอ้ยงงไปหมด ในโลกใบนี้ทองคำจะมีธาตุที่เป็นทองคำประเภทเดียวคือสีเหลือง ในสสารที่เป็นธาตุ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมีตัวเดียวคือทองคำ ทองคำแบบนี้ เอ้า พิงโกล่ะ สีแบบทองชมพูชมพู ดูแพงดูมีราคา ดูมีมูลค่านะฮะมันคืออะไรอ่ะเอ้าแล้วไอ้ทองสีขาวเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ บนผืนโลกใบนี้จะมีสีเดียวคือสีทอง สีอื่นๆเพื่อทำให้งานจิวเวลรี่ดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็มีมูลค่าขายได้ง่ายขึ้นมี choice ทางการตลาดมากขึ้นเขาก็จะผสมจากสี ทอง เอาทองเนี่ยมาหลอมแล้วก็ใส่ธาตุอื่นผสมเข้าไป ให้เป็นสีขาว ผสมไปในทองคำเวลาที่ช่างนะคะใส่เบ้าหลอมเขาก็จะผสมมีสูตรผสม ในการที่จะทำให้สีออกมาเป็นสีขาวซึ่งเรียกว่าทองคำขาวนะคะต่อไปจะพูดถึง pink gold อ้าว pink gold ใช่ทองไหมอ่ะ pink gold ก็คือทองคำนี่แหละ pink gold เขาจะใส่ทองแดงเข้าไปคุณทำให้สีออกแดงขึ้นมาทำให้เป็น pink gold นะคะ เอ้าแล้วจะผสมทำไมอ่ะ เอาจะได้มี choice ให้ผู้บริโภคผู้ซื้อผู้ใช้เงินนะคะผู้เบิกบานได้มีทางเลือกเยอะๆไง มันเป็น marketing คุณ ส่วนผสมทั้งสามตัวนี้ สีทอง สีทองเรียก yellow gold ซึ่งธรรมชาติของเขาก็เป็นสีเหลืองอยู่แล้ว สีขาวเรียกทองคำขาว มีส่วนผสมของอลลอย ส่วนสี pink gold จะมีส่วนผสมของทองแดงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลคือทองคำที่เปลี่ยนสีนั่นเอง เปลี่ยนสีแล้วทำไมเปลี่ยนสีทำให้เกิดความสดใส ทำให้เกิดแบบมีทางเลือก ซื้อง่ายขายคล่องมากขึ้นนะคะ เข้าใจนะคะ เข้าใจตรงกันนะแพลตินัมนะคะ คือธาตุแพลตินัมเลย ไม่ใช่ทองคำนะแพลตินัมคือมวลธาตุแพลตินัมซึ่งมีความแข็งมากกว่าทองคำซึ่ง นิยมใช้เกาะแหวนเพชรราคาสูงสูงมากๆ แล้วก็เครื่องมือในการทำแพลตินัมไม่ใช่ตัวเดียวกับการทำทองนะคะจะต่างกันจะต่างกันแพลตินัมคือแพลตินัมแพลตินัมก็ไม่ใช่ทองแพลตินัมไม่ใช่ทองคำขาวด้วยนะคะโอเค